สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่ 39 เลิกงานแล้ว อิดแวะเยี่ยมคุณสุวิทย์ที่โรงพยาบาล คุณสุวิทย์นอนพักผ่อนในห้อง พอเห็นชายหนุ่มก็กวักมือเรียกทันที คุณอิด ผมกำลังรอคุณ ชายหนุ่มเดินมาใกล้ ท่านครับ ผมคุยกับหมอแล้ว ผมต้องผ่าตัด คุณนันทราบหรือยังครับ ยัง เดี๋ยวคงมา ผมไม่รู้ผลผ่าตัดจะเป็นยังไง ผมห่วงบริษัทกับลูก หมอเก่งครับ ผ่าตัดเสร็จท่านจะแข็งแรง โอกาสพลาดก็มี แต่น้อยมากครับ ผมก็ต้องเผื่อไว้ ผมคิดจะแต่งตั้งคุณดำรงตำแหน่งแทนผม เพื่อคุณจะได้ทำงานอย่างสะดวก อิดรู้ ถ้าท่านทำเช่นนั้น ต้องขัดแย้งกับลูกสาว นันทวดีจะแต่งตั้งอภิชาติมาข่มเขา เมื่อเช้าก็ประชุมกันเรื่องนี้ ไม่น่าเชื่อ ท่านก็บังเอิญมีความคิด ผมต้องพักระยะยาว และบริษัทต้องมีคนแทน ท่านกล่าวต่อ พิจารณาดูแล้ว คุณเหมาะสมที่สุด ปรึกษาคุณนันก่อนครับ ยายนันคงไม่ยอม ถึงยังไงคุณนันก็เป็นลูกสาวท่าน แต่นันเจ้าอารมณ์ การตัดสินใจจะผิดพลาด ไม่มีเหตุผล คุณนันก็มีความคิดของเธอ แบบเด็กๆ และแน่นอนต้องผิดพลาด ขณะนั้นหล่อนเปิดประตูเข้ามา พร้อมกับอภิชาติ คุณพ่อคะ นินทาอะไรนัน พูดถึงนิสัยของแก หล่อนค้อนบิดา อย่าเห็นขี้ดีกว่าไส้สิคะ พ่อพูดตามเหตุผล เหตุผลของคนป่วย คุณพ่ออย่าคิดถึงงาน นอนรักษาสุขภาพเถอะค่ะ พ่อต้องผ่าตัด อ้าว หรือคะ แล้วพ่อคงไปทำงานไม่ได้ นันกับคุณชาจะเป็นตัวแทนของคุณพ่อเองค่ะ คือว่าพ่อ คุณสุวิทย์ไม่เห็นด้วยกับความคิดของบุตรสาวและอยู่ต่อหน้าอภิชาติ คุณชาติกับคุณอิฐกรุณาออกไปข้างนอกก่อน ผมจะคุยกับลูกสาว อิฐเดินนำออกมาก่อน อภิชาติยิ้มให้นันทวดีก่อนจะก้าวตาม ภายในห้องนันทวดีกอดอก ทำไมต้องให้คุณชาติออกไปเขาเป็นคนพิเศษของนันเราคุยอะไรกันเขาก็รับฟังได้ พ่อจะพูดภาษาพ่อกับลูก คุณชาติไม่ใช่คนอื่นเขารักนัน แล้วลูกรักเขาหรือเปล่า รักสิคะ ไม่รักจะคบเป็นแฟนทำไม รักจริง ท่านย้ำ ก็จริงค่ะ แล้วคุณอิด นันทวดีเบ้ปาก เขาอวดเก่งไม่ยอมก้มหัวให้นันจะให้นันง้อหรือไม่มีทาง เขาต้องมาง้อนันสินันถึงจะยอมยกโทษให้ แล้วจะเอาคุณชาติไปทิ้งไว้ที่ไหนถ้าอิดคืนดีกับลูก คุณชาติรักนันเป็นความรู้สึกที่ดีจะตายมีคนรักเราเยอะๆนันจะได้ดูมีค่า อิดจะได้นึกเสียดาย ลูกรักคุณอิด เขาหัวดื้อ พ่อเน้นเรื่องความรักแกควงคนนั้น เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคนนี้ ไม่จริงใจเลย ถ้าคุณชาติไม่จีบนันนันคงเสียหน้าตายเพราะเลิกกับอิด พ่อชอบคุณอิด คนหัวแข็งอย่างนั้นรับเด็กข้างถนนมาอยู่ในบ้านนันบอกให้ไล่เขาก็ไม่ไล่พ่อชอบได้ยังไงคนแข็งข้อ คุณอิดเขามีสิทธินะลูกให้เกียรติเขาบ้าง นันเกลียดเด็กคนนั้น ลูกเป็นคนบีบบังคับให้เขาต้องเลือกคุณอิดอาจตัดสินใจถูกที่ไม่เลือกลูก หล่อนโกรธบิดา มองท่านงงๆ ทำไมคุณพ่อพูดแบบนี้ ตราบใดที่แกไม่ปรับปรุงนิสัยแกจะเป็นฝ่ายเสียใจ คุณพ่อคะให้คุณชากับคุณอิดออกไปข้างนอกก็เพื่อจะด่านันงั้นหรือคะ นันไม่อยากฟัง พ่อจะปรึกษาเรื่องงานก่อนการผ่าตัด นันจะให้คุณชาติดูแล นันจะแต่งตั้งให้คุณชาติดูแลแทนคุณพ่อ พ่อไม่ไว้ใจแก ไม่เชื่อในการตัดสินใจของแก อีกหน่อยบริษัทก็เป็นของนันคุณพ่อต้องทำใจและปล่อยให้นันเสียตั้งแต่วันนี้เลย พ่ออาจจะเหลือพลังสุดท้ายที่จะเห็นพวกแกทำงาน ให้พ่อได้เห็นความรุ่งเรืองของกิจการก่อนตาย พ่อจะตั้งคุณอิดดำรงตำแหน่งแทนพ่อ นันทวดีสะบัดเสียง ไม่ได้ค่ะ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ได้ ไม่มีธรรมเนียมอย่างนั้น นันทวดีจะกดดันให้อิดก้มหัวให้หล่อน ไม่ใช่ปล่อยอิดเผยอหน้าเป็นเจ้านาย อิดเก่งกว่าลูก แต่นันเป็นเจ้าของ ต้องมีคนเก่งนำพาบริษัท คุณอิดจะช่วยแกได้ อย่าคิดว่าเป็นทายาทของพ่อ แล้วจะทำตามอำเภอใจ ต้องนึกถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว แม้ท่านจะรู้สึกเหนื่อย ท่านก็ต้องพูดชี้แจงกับบุตรสาวด้วยเหตุผล นันทวดีแสยะปาก คุณพ่อล้มป่วย อย่ายุ่งกับงานสิคะ เมื่อเช้านันเพิ่งประชุมจะเสนอคุณชาติมาแทนคุณพ่อร่วมกับนัน คุณชาติเป็นคนใหม่ เพิ่งจะมาทำงาน แต่เขารักนัน เพียงคำว่าเขารักลูก แกก็เห็นว่าเขาจะทำงานได้ดี นันต้องการแสดงให้อิดเห็นผลที่เขาแข่งข้อกับนันจะเป็นยังไง นันต้องผลักดันคนรักนันให้อิดเสียดาย คุณสุวิทย์ไม่ยอม ขอให้แกมีเหตุผล นันประกาศไปแล้วเมื่อเช้า นันเป็นคนรับผิดชอบ ปล่อยให้นันจัดการเถอะค่ะ ต้องเป็นคุณอิดเท่านั้น คุณพ่อ หล่อนยื่นหน้าใกล้บิดา คนอย่างนั้นต้องทำให้อิดมาก้มกราบขอโทษนัน ท่านเกิดอาการเจ็บหัวใจ ร่างกายของท่านติดเครื่องอะไรต่ออะไรมากมาย ท่านกระตุก นั้นไม่เชื่อพ่อ แกจะต้องเสียใจ นันมั่นใจค่ะ พ่อขอร้อง นัน ท่านหน้าซีด พูดไม่ออก นันทวดีร้องเรียกพยาบาล กดเรียกสัญญาณ ขณะนั้นด้านนอก อิดกับอภิชากำลังคุยกันอย่างลูกผู้ชาย ผมรักคุณนัน อภิชาติบอก ผมรู้ก่อนหน้านี้คุณเป็นแฟนเก่าของเธอ ผมกับคุณนันเป็นอดีต การที่ผมคบคุณนันอาจทำให้คุณลำบากใจ เพราะคุณนันเป็นคนรักแรงเกลียดแรง คุณดีต่อเธอก็พอแล้ว คุณนันต้องการคนจริงใจครับ อภิชาติชะงักวูบหรืออิดจะอ่านเขาออกว่าความจริงใจอยู่ที่ตรงไหน สำหรับเขาต้องการทรัพย์สมบัติของนันทวดีมาค้ำจุนฐานะทางบ้าน เขาเกลียดคำว่านักเรียนนอกถังแตก พ่อสร้างหนี้ไว้ก่อนตาย ทำให้เขารีบบินกลับจากนอกมาช่วยแม่กับน้อง แม่เคยเป็นคุณนาย ร่ำรวย ท่านไม่ยอมรับสภาพ บุษกรเสียอีก กลับปลอบมารดาให้ทำใจ น้องสาวเก่ง ทำใจได้ แต่เขากับแม่ทำไม่ได้ เงินเสมือนเป็นใบเบิกทาง เป็นทุกอย่าง เป็นอนาคต มารดาวางแผนให้เขามาทำงานกับคุณสุวิทย์ เพราะท่านรู้จักกัน อิดเน้นคำว่าจริงใจ หรืออิดสงสัยอะไร อภิชาติใจเย็นไม่แสดงพิรุธ บุคลิกนักเรียนนอกและมาดที่สง่าจะต้องดูดีเสมอในทุกสถานการณ์ ผมรักคุณนัน อภิชาติยืนยัน ผมดีใจกับคุณนันด้วย อิดกล่าว ส่วนเรื่องงานผมขอแยกแยะผมจำเป็นต้องเข้มงวดกับคุณเพราะคุณนันสั่งให้จับตามองคุณกลัวคุณจะเป็นหนอนบ่อนไส้ อิดกลืนน้ำลายยากเย็นเพราะเลิกกับนันทวดีเขาจึงกลายเป็นหมาหัวเน่าสำหรับหล่อน ผมบริสุทธิ์ใจครับ คุณต้องอดทนหน่อย อภิชาติแกล้งหวังดีเตือน อย่าทำให้คุณนันโกรธ นันทวดีเดินออกมาหลังจากที่พยาบาลรีบเข้าไปดูอาการคนป่วยที่เกิดอาการช็อกเพราะถกเถียงกับบุตรสาว หล่อนกำมือแน่นมองหน้าอิด เพราะคุณ โทษเขา คุณพ่อพูดถึงคุณท่านเลยอาการหนักท่านพูดอะไรกับคุณอย่าคิดอย่าหวังนะคุณจะไม่ได้ก้าวหน้าถ้าคุณไม่กลับมาหานันมากราบขอโทษนันและไล่นางเด็กนั่นออกจากบ้านคุณ อิดไม่ฟังคำพูดของหญิงสาว เขาเห็นพยาบาลวิ่งวุ่นเข้าออกห้องท่าน สักครู่หนึ่งแพทย์ก็วิ่งมาดูอาการ นันทวดีไม่ยอมหยุดตำหนิอิด คุณทำไมต้องเป็นคุณทุกครั้ง อภิชาติโอบกอดนันทวดีพลางปลอบ คงไม่เป็นอะไรหรอกครับ อิดรอจนแพทย์ออกมาแจ้ง อย่าให้คนป่วยกระทบกระเทือนใจตอนนี้ท่านหลับแล้วขอให้ระวังคำพูดหน่อยนะครับ หล่อนสงสัย คุณหมอทราบได้ยังไงว่าท่านได้รับการกระทบกระเทือนทางใจ ก่อนคนป่วยจะหลับคนป่วยเอาแต่พึมพำรู้สึกจะมีปัญหากับลูกสาวคุณนันทวดีคุณไม่เชื่อฟังท่าน หล่อนหน้าแดง คุณพ่อนี่นะขนาดไม่สบายยังขัดแย้งกับนัน อิดเห็นว่าท่านปลอดภัยจึงผละออกมา เขาอาจจะเป็นตัวปัญหาทำให้พ่อลูกขัดแย้ง แย่จริงๆ เมื่ออิดกลับมาถึงบ้านพบรถของทวีจอดอยู่หน้าบ้าน และเมื่อก้าวเข้ามาบนตึกก็ได้ยินเสียงทวีกับดารุณีกำลังซักถามเหตุการณ์ตอนเช้ากับพงษ์และจินนี่เป็นการใหญ่ เหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุ พงษ์เสียงดังกว่าเพื่อน ไม่รู้เรื่องเลยฮะนั่งในรถดีๆมันวูบเดียวเสียงดังสนั่นพงษ์ร้องลั่นหัวกระแทกอะไรไม่รู้ไม่เจ็บเลยฮะไม่รู้ตัวมืดไปเฉยๆพงก็ยังงงๆฮะ จับหัวมีเลือดแต่ไม่เจ็บจริงๆนะฮะ แหมทำเป็นเก่ง ทวีจับแผลเด็กชาย ลองเอาหัวไปกระแทกใหม่จะเจ็บไหม พงคอย่น ไม่เอาฮะ กลัวแล้ว ไหนบอกว่าหัวแข็ง ตอนนี้ไม่แข็งแล้วฮะ พี่อิดไม่เห็นบอกพี่เลย ดารุณีรู้สึกไม่ใช่ธรรมดา พี่ควรจะอยู่ดูแลเธอในโรงพยาบาล ไม่เป็นอะไรฮะ มีทั้งพี่อิดกับพี่จินนี่ แล้วจินนี่กับพี่อิดรู้ได้ยังไง ยังไม่ทันได้รับคำตอบ ก็ได้ยินสัญญาณโทรศัพท์ ดารุณีเป็นผู้รับ สายทางนั้นต้องการพูดกับอิด น้องสาวบอกว่าไม่อยู่ ยังไม่กลับจากทำงาน ผู้โทรมาจึงได้ฝากขอบคุณกับผู้รับ ที่อิดช่วยลูกของเขาพาไปโรงพยาบาล หล่อนรับปากจะบอกกับอิดให้ พอวางสายก็เห็นพี่ชาย ความจริงอิดยืนอยู่นานแล้ว แต่ไม่มีใครสังเกต พี่อิดพ่อของเด็กคนหนึ่งที่โรงเรียนโทรมาค่ะ ฝากขอบคุณพี่อิดนี่พี่อิดไปสร้างวีรกรรมอะไรอีกละคะ นี่งงไปหมด เขาว่าพี่อิดมีพระคุณกับเขา ช่วยชีวิตลูกของเขา อิดสบตาจินนี่ สาวน้อยอมยิ้มแล้วมองไปทางอื่น ปล่อยให้อิดตอบน้องสาวเอง พี่ผ่านไปเห็นรถโรงเรียนประสบอุบัติเหตุ เลยลงไปช่วย เพราะพงก็อยู่ในรถคันนั้นด้วย ปกติพงจะไปก่อนนี่คะ บังเอิญวันนี้พี่ออกไปเร็ว พี่อิดเลยกลายเป็นวีรบุรุษอีกครั้ง เหลวไหล ความเป็นความตายเอามาพูดเล่นไม่ได้ ตอนเห็นครั้งแรกพี่แทบช็อก เป็นห่วงพงแทบแย่ พงกำลังคุยว่าเขากระดูกแข็งค่ะ ทวีฟังอยู่นาน เริ่มเอ่ยปาก เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังแล้วก็มีข้อสงสัย นายไปทำงานจนเจอรถโรงเรียนเกิดอุบัติเหตุ นายไปทำงาน ทำไมจินนี่อยู่กับนายด้วย อิดตำหนิเพื่อนทางสายตา ไอ้เพื่อนเจ้าปัญหา มันช่างสงสัยไปหมด จินนี่จะติดรถไปทำธุระบ้างไม่ได้หรือวะ ได้ แล้วทำไมต้องตอบเสียงขุ่นๆวะ เสือกสงสัย เปล่า อิจฉาที่แกเป็นฮีโร่ บ้านะเพื่อน เหตุการณ์ชอบสร้างวีรบุรุษ นายชอบประสบกับเหตุการณ์ที่สร้างให้นายดังได้เสมอ กันไม่ต้องการ อย่าทำหน้าเครียดสิ พงไม่เป็นอะไรนี่หว่า นายมาทำไม มาดูอาการพงเว้ย พงก็เป็นน้องชายกันเหมือนกัน อิดทำหน้าไม่เชื่อ ปากบอกว่ามาเยี่ยมพง แต่บ่อยครั้งที่สายตาของทวีมักจะมองจินนี่หวานเชื่อม นายไม่ต้องหาข้ออ้าง กันจะมาขอข้าวเย็นกินด้วย สารภาพเสียงอ่อย จินนี่ทำเสร็จแล้วค่ะ สาวน้อยในตะเกียงแก้วกล่าวขึ้น หิวก็เชิญเลยนะคะ ครับ คนไหนไม่หิวก็ช่างมัน คนน่าเครียดช่างมัน ผมหิว ผมไปกินก่อน ทวีลอยหน้าลอยตา กล่าวแขวะไปถึงอิด ดารุณีหัวเราะพร้อมกับพง พี่ทวีมาทานข้าวบ้านเขา ยังจะต่อว่าเจ้าของบ้านอีกแน่ ดารุณีพูดเบาๆ ทวีได้ยิน ไม่แต่จะกินข้าวนะ ยังจะเตะเจ้าของบ้านอีกด้วย จบบทที่ 39